สวัสดีนะครับ วันนี้จะพามาชมแปลงที่ดินนะครับ แปลงอยู่ตำบลทุ่งสมอนะครับ เป็นที่ดินแปลงยาวขนาด ทั้งหมดเนี่ย 14 ไร่ 3 งานนะครับ 54 ตารางวานะครับ เป็นที่ดินผืนยาวจากถนนหลักเข้าไปนะครับ พื้นที่ด้านหน้าเนี่ยติดกับถนนหลักสายแคมป์สนเขาค้อนะครับ ก็คือหมายเลขถนน 2196 นะครับ เส้นนี้ก็จะเป็นเส้นที่คนสัญจรกันอยู่ตลอดนะครับ มีถนนเชื่อมต่อจากในแปลงนะฮะจากถนนหลักไปจนสุดแปลงนะครับ ของผืนดินนะครับ แล้วก็ แต่ละแปลงเนี่ย เท่าที่ดูนะครับก็คือไล่ระดับความสูงไปตามแนวเขาอย่าง ถือว่าสวยทีเดียวนะครับ แล้วก็มีโอบล้อมไปด้วยต้นไม้แล้วก็ทิวเขานะครับ มีลมเย็นๆพัดผ่านตลอดทั้งปีนะครับ บนเขาค้อจะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับ ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นวิวกังหัน แล้วก็มีทิวเขาขนาดใหญ่นะครับ มีทิวเขาขนาดใหญ่ให้ดูให้ชมบรรยากาศดีนะครับ แปลงที่ดินเนี่ยถือว่าอยู่ในยุทธศาสตร์ของการลงทุนที่เหมาะสมมากนะครับ เพราะว่าอยู่ใกล้กับเป็นพื้นที่ชุมชนนะครับ ใกล้กับร้านค้าร้านสะดวกซื้อร้านอาหาร มากมายนะครับ แล้วก็เส้นทางเส้นนี้รถ เข้าเขาค้อต้องผ่านทุกคันไม่ว่าจะเป็นรถชาวบ้านหรือรถนักท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็ใกล้แหล่งท่องเที่ยวหลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทุ่งกังหัน พระตำหนักนะครับ แล้วก็อุทยานเขาค้อนะครับ แล้วก็ใกล้ กับทุ่งแสลงหลวงนะครับ ถือว่าเป็นทำเลทองของที่สามารถพัฒนาสร้างมูลค่าได้ในอนาคตนะครับลองดูนะครับ ถ้าสนใจ ที่ดินลักษณะสวยๆแบบนี้นะครับ ติดต่อมานะครับ เบอร์โทรผมนะ 0620426558 นะครับ หรือ ทักแชทมาก็ได้นะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ